สวัสดีครับ พบกับเจนนี่นะคะแล้วน้องพอนะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ พาน้องพ่อมาที่โรงแรมเจ้าหลาวทอแสงบีชวันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆนะคะมา
สาวทอแสงบี
ในตัวที่เป็นสไตล์แบบคล้ายๆเหมือนวิลล่าแต่ไม่ใช่เป็นวิลล่านะมันจะเป็นห้องห้องแต่ว่าข้างในอ่ะดูกว้างขวางแล้วก็ใกล้ๆกับตัวทะเลด้วยนะคะ อันนี้เขาอยู่ห้องอะไรนะชื่อห้องอะไรนะใครจำได้บ้างบ้านเลยนะ
บ้าน
บ้านบ้านบ้านเก็บตะวันนะเนี่ย ตรงนี้ชื่อว่าบ้านเก็บตะวันบีชวิวนะคะ
อยู่ห้องสี่
เพื่อนๆตามมาเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาถึงนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคล้ายๆเหมือนวิลล่านะคะ เพื่อนๆก็จะเข้ามาเจอตรงที่เป็นเตียงนอน ซึ่งเตียงนอนที่นี่นิ่มมากเลยเอ้ยนิ่มมาก แล้วถัดจากเตียงนอนตรงนี้ไปนิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบว่าโซนที่เพื่อนๆนั่งผ่อนคลายได้อีกนะคะ คือเป็นโซนที่แบบว่านั่งเล่นนั่งทานอาหารได้เพราะเขาจะมีแบบว่าตัวโต๊ะเล็กๆนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแบบว่าตัวที่เป็นเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็จะมีของให้เพื่อนๆสามารถทานได้นะคะ แต่ว่าที่นี่จะของที่ทานได้โดยที่ไม่คิดเงินเพิ่มนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ในตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ที่เขาก็มีบริการน้ำให้ที่บอกก็คือมีน้ำเปล่าให้สองขวดค่ะ เราไปดู ในห้องน้ำกันนะคะ ก่อนถึงห้องน้ำนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นราวตากผ้านะคะ เข้ามาในห้องน้ำจริงๆห้องน้ำที่นี่กว้างมาก กว้างตรงตกใจเลยอะคือ ด้วยความที่เหมือนเราอะเคยนอนตัวตึกใช่ไหมเราไม่เคยนอนในตัวที่เป็นส่วนข้างล่างนะพอเรามาเห็นห้องน้ำนะโอ้โหห้องน้ำใหญ่มาก นี่เพื่อนๆเข้ามานะคะ ก็จะเจออ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็เจอตัวที่เป็นตัวชักโครกค่ะ ห้องนี้จะพิเศษกว่าห้องอื่นนะคะ คือห้องนี้จะมีอ่าง ซึ่งจริงๆไทยไทยนี้ไม่ได้เป็นไทยที่แพงที่สุดนะ ถ้าไทยที่แพงที่สุดก็คือจะจะเป็นโซนที่หันหน้าไปทางทะเลเลยอะค่ะ ก็จะอยู่ทางซ้ายของทางโรงแรมนะคะ แต่ว่าห้องที่เจนนี่จองมาอ่ะจริงๆ คือมันเห็นทะเลนะ ถ้าเพื่อนๆไปดูตอนเช้านะ คือมองจากในห้องอะคือเห็นทะเลเลย เพราะว่าเข้ามาค่ะ มันจะมีแบบว่าหน้าต่างสองอัน อันนี้นะคะ นี่กระจกเห็นไหมคะ เพื่อนๆดูจากกระจกได้เลยค่ะ ห้องห้องฝั่งของโซนเนี้ยคือจะเห็นทะเล แต่ว่าไม่ได้เห็นแบบว่าเป็น open เต็มๆเนาะอยู่ตรงเนี้ยก็เห็นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในค่ะ อ่างอาบน้ำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็มีโซนที่สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าโอ้ไม่ชอบแบบว่าอ่างอาบน้ำเลย ก็คือจะมีโซนเปียกนะคะ แล้วก็โซนอ่างนะคะ ที่เนี่ยน่ารักตรงที่ว่าไม่ได้มีแค่อ่างแล้วก็ยืนยืนอาบที่อ่างนะไม่ใช่นะคือที่นี่จะมีโซน shower ด้วย แล้วก็โซนที่เป็นของอ่างด้วย ซึ่งที่นี่ดีมากเลยแล้วห้องน้ำกว้างมากกว้างจนตกใจเลยแบบโหกว้าง แล้วก็ดูการตกแต่งของเขาสวยมากเลยนะ มันจะมีลายตรงแบบว่าผนังนะคะ แล้วก็ข้างในนี้เพื่อนๆไม่ต้องเอาแบบว่าแชมพูยาสระอะไรมานะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีให้เลยก็คือเป็น shower gel มีแชมพูนะคะ แล้วก็โลชั่นนะคะ แล้วก็ตัวครีมล้างมือก็มีเช่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมาถึงที่นี่ก็ค่อนข้างดึกเหมือนเจนนี่ที่นี่เขาจะมีครัวไว้ให้บริการด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องสั่งก่อนสามทุ่มครึ่งนะคะ เขาจะมีบริการให้ถึงห้องเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเจนนี่รีวิวช่วงกลางคืนเท่านี้ก่อนเนาะมาถึงที่พักนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันว่าที่ห้องอาหารเขาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราสั่งอาหารเข้ามาทานที่ห้องนะคะ เนื่องจากว่าเรามาถึงก่อนสามทุ่มนะคะ ที่นี่เขาสามารถสั่งอาหารได้ถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ เราก็สั่งเมนูมาค่ะ ก็คือแกงส้มนะคะ แกงส้มปลากระพงนะคะ เรามาตักกันเลยค่ะ คือใหญ่มากอะ ใหญ่จนแบบว่า อันนี้คือราคาประมาณสองร้อยนิดๆเองนะคะ แต่ได้เป็นหม้อนะ ใหญ่มากเยอะมาก อันนี้เป็นแกงส้มผักรวมค่ะ เดี๋ยวเราตักมาก่อนนะ หอมค่ะ แกงส้มนี่เขาแบบว่าเข้มข้นนะ ตักมานี่คือแบบน้ำแกงส้มนี่คือเข้มมาก อืม อร่อยมากเลยค่ะ ผักนี่เขาต้มเคี้ยวทานง่ายไม่แข็งเลย น้ำแกงส้มนี่แบบขลุกขลิกขลุกขลิกอร่อยนะคะ กลมกล่อมมาก เนื้อปลาสดมาก ไม่รู้จะเริ่มกินตรงไหนเลย คือมันดีงามอ่ะ นี่เป็นเมนูของเราอีกอันหนึ่งนะคะ หมูทอดทุกอย่างมา ตอนที่เขามาเสิร์ฟเรานะคะ จะมีการแบบว่าแรปมา พอมาถึงเราอ่ะ มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ที่นี่นะคะ เพื่อนๆอยากนั่งตรงริมทะเลนะคะ เขาก็มีบริการให้นะคะ เพราะว่าจริงๆห้องอาหารเนี่ยเขาอยู่ติดทะเล แต่ว่าด้วยความที่เราอยากมาทานที่ห้องนะคะ เราก็เลยสั่งเข้ามา หมูเยอะมาก จานนี้คือร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆ อืม อร่อย ไม่ได้มั่วอร่อยนะเนี่ย หมูเขาข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม อร่อยมาก อร่อยมาก เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ recommend เลยเนี่ย เขาหั่นชิ้นใหญ่มากเลยนะ ไม่มีชิ้นไหนอะชิ้นเล็กเลยอะ น่าเชื่อจะจานแค่ร้อยกว่าบาทเอง เยอะมาก เมนูถัดมานะคะ ไหลบัวผัดซอสกะปินะคะ แปลกดี อันนี้ได้ลองสั่ง ที่นี่กิ๊บเก๋นะ คือไหลบัวเขาอะจะไม่ได้แบบแค่ใส่กุ้งนะ เขายังมีแบบว่าหอยแมงภู่ด้วยนะ เขาจะผัดคลุกกับ อ้า มีปลาหมึกด้วยค่ะ มีปลาหมึกด้วย นี่ มีปลาหมึกด้วย อันนี้คือรวมมีทะเลเลยล่ะ จานนี้ก็ร้อยนิดๆนะคะ แต่เขาให้เยอะทุกจานเลยนะเนี่ย หืม อืม แปลก แต่อร่อยมาก อร่อยมาก เขาผัดกะปิหอมมาก อืม ไม่เคยกินเลย แปลก แปลกมากเลย มันเด้งกลับ ไหลบัวมันเด้งกลับตลอด อืม มันเด้งกลับตลอดเลยอ่ะ <laughs> อืม อร่อย เมนูนี้เก๋มาก ไม่เคยกินที่ไหน คือเอาไหลบัวมาผัดกะปินี่มันหอมนะ หอมกะปิมาก ส่วนแกงส้มนี่นะ เขาบอกว่าเป็นเครื่องแกงที่ถึงเครื่องมาก แล้วก็ปลาที่เนี่ยสดมาก สดแบบสดจนตกใจเลยแบบ อุ้ยทำไมแบบรสชาติดีแล้วปลาสดขนาดนี้ ส่วนหมูนะ เก๋มาก กรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ให้ปริมาณเยอะ เยอะจนตกใจเช่นกันค่ะ ก็วันนี้นะ เดี๋ยวเจนนี่ก็ขออนุญาตทานไปก่อนเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าบรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เจนนี่ก็อยู่ที่ห้องอาหารเช้านะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูรายเมนูอาหารกันเลยค่ะ รายเมนูอาหารนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของชากาแฟนะคะ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สามารถแบบว่าอยากจะทานเป็นชาลิปตันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแบบว่าบริการตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีชาให้แล้วก็จะมีน้ำร้อนให้นะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นของชาโอวัลตินนะ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบ ต่อไปจะเป็นโซนของ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า ที่นี่เขาจะมีบริการน้ำกระเจี๊ยบให้ด้วย แล้วก็น้ำอื่นๆ เช่น แต่วันนี้จะเป็นน้ำสับปะรด ปกติก็จะมีน้ำส้มให้นะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะมีซุปมิโซะนะคะ ไปดูกันว่ามีซุปมิโซะเป็นหน้าตาเป็นไง นี่จะเป็นซุปมิโซะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซุปฟักทองปะ อันนี้เป็นซุปฟักทองเนาะ ก็คือซุปมิโซะเพื่อนๆสามารถแบบว่าปรุงปรุงเพิ่ม
ไม่ใช่ซุปแครอท
ว้าซุปแครอทเหรอ อ๋อ หน้าตาซุปแครอทดูดีเนาะ อ๋อ อันนี้สายแบบสายคนรักสุขภาพนะ อันนี้แครอทเข้มข้นมาก สำหรับคนที่เป็นสายสุขภาพก็จะแนะนำสองอันนี้เลย ก็คือว่าจะมีซุปแครอทด้วย แล้วก็จะมีซุปมิโซะ ซึ่งในซุปมิโซะเพื่อนๆสามารถปรุงได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่แบบว่าเต้าหู้เยอะขนาดไหน หรือว่าน้อยขนาดไหน แล้วก็สาหร่าย แล้วก็ส่วนที่เป็นของต้นหอมญี่ปุ่นนะ เพื่อนๆปรุงได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะว่ามีวันนี้เป็นไลน์เมนูไหนบ้าง แต่ว่าเมื่อกี้แอบดูอ่ะ มีต้มจืดด้วย เจดี้ชอบทานแบบว่าเหมือนซุปร้อนๆเนาะ ที่นี่ก็คือมีต้มจืดบริการ แล้วก็มีข้าวต้ม ซึ่งข้าวต้มที่นี่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เป็นข้าวต้มกุยนะคะ แล้วก็ข้าวต้มก็คือจะเป็นข้าวต้มเครื่อง เช่นข้าวต้มหมู ข้าวต้มไก่ แต่ว่าเมื่อกี้ไปแอบดูแล้วมันเป็นข้าวต้มหมูนะคะ ซึ่งน่าทานมาก เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หม้อนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่หม้อนี้เป็นข้าวค่ะ อันนี้เป็น อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ขี้เมาหมูค่ะ จะเผ็ดนิดๆเนาะ น่าจะเผ็ดไม่เยอะมาก แล้วก็จะเป็นส่วนที่กินคู่กันกับข้าวนะคะ ก็จะเป็นผัดผักรวมมิตรค่ะ อันนี้เป็นผัดเปรี้ยวหวานนะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกไก่ค่ะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่ทานหมูก็คือสามารถทานได้ง่ายนะ เป็นไส้กรอกไก่ แล้วก็อย่างที่บอกคือที่นี่จะมีต้มจืดให้ ก็คือวันนี้เขาจะเป็นซี่โครงหมูเกี๊ยมฉ่ายนะ แล้วก็หม้อนี้ให้ดูหน้าตาหม้อนี้ หม้อนี้ก็จะเป็นข้าวต้ม วันนี้เป็นข้าวต้มหมูนะ
ไก่
ข้าวขิดไก่เหรอ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนหยิบขึ้นมาเป็นหมู เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะ เออ ใช่ เป็นข้าวต้มไก่จริงๆด้วย ใช่ใช่ใช่ วันนี้เป็นข้าวต้มไก่ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถแบบว่าเลือกท็อปปิ้งข้างหน้าได้เลยตามที่เพื่อนๆชอบเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมอันหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้ก็คือเป็นขนมปังปิ้งเนาะ แล้วก็ส่วนไข่ก็เป็นออมเล็ตไข่ดาว ก็จะมีเคาน์เตอร์ที่อยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถสั่งได้เลย ก็จะมีเมนูนะคะ ก็คือมีไข่ดาวออมเล็ตนะคะ แล้วก็ไข่ลวกไข่ต้มก็คือสามารถแจ้งได้หมดเลย โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นห้องทานอาหารนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ริมทะเลเนาะ สามารถแบบว่าไม่อยากอยู่ริมทะเลก็คือมาทานห้องนี้ได้ แต่ว่าในนี้จะเป็นโซนที่เป็นของสลัดบาร์แล้วก็ของหวาน เดี๋ยวเราไปดูของหวานดีกว่า โยเกิร์ต แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นของซีเรียลด้วย ก็ที่นี่ซีเรียลก็จะมีสองรสชาติก็คือเป็นรสชาติปกติ แล้วก็รสชาติช็อกโกแลต อันนี้เป็นโยเกิร์ต เสร็จแล้ว